สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งจุลี่ให้เบิ่งอัน ทรัม ทรัมโบเบอรี่เด้อค่ะ นี่ ทรัมโบเบอรี่ นี่สิเป็นเบอรี่ป่า สีแดงๆ คล้ายๆกับราสเบอรี่ล่ะค่ะ แต่ว่าอันนี้สิเป็น ทรัมโบเบอรี่ป่าเนาะค่ะ อันนี้มันเกิดเองเด้อค่ะพี่น้อง เป็นหยังจังให้เบิ่ง <laughs> จุลี่สิให้เบิ่งว่ามัน มันแห้งเบิดแล้วค่ะ มันแห้งค่ะปีนี้ บ่มีฝน แห้งเหี่ยวหมด เดี๋ยวจุลี่สิพาไปเบิ่งอัน แบล็คเบอร์รี่นำเด้อค่ะ แบล็คเบอร์รี่อยู่ทางขึ้นบ้าน ซุ้มนี้บ่ทันได้สุกค่ะ ซุ้มนี้ นี่แบล็คเบอร์รี่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ฮ้อนคักค่ะ เดี๋ยวนี้ ฮ้อนแฮง ซุ้มนี้ก็ทรัมโบเบอร์รี่ ทรัมโบเบอร์รี่ รสชาติที่ออกหวานเด้อค่ะ นี่ อันนี้บ่ทันได้สุกปานใดเบิ่งทรงอ่ะ เป็นสิแกะยากๆ ถ้ามันสุกแล้วมันสิหลุดออกง่ายๆดอกค่ะ แห้งๆ สิพาพี่น้องมาเบิ่งอัน แบล็คเบอร์รี่ป่าค่ะ นี่แบล็คเบอร์รี่ป่าค่ะ แบล็คเบอร์รี่ป่าพวม พวม พวมเป็นหน่วยมาแล้ว แต่ว่าบ่ค่อยโต่งปานใดค่ะ ปีนี้ มันบ่ได้น้ำ คิดว่านะ ขึ้นงำมันนั่น ขึ้นงำหมากกีวีน้อยจุลี่เบิดค่ะพี่น้อง บ่ได้มาตัด บ่ได้มา บ่ได้มาเล็ม บ่ได้มาตัดอันแบล็คเบอร์รี่ป่าให้ เทิงหมากกีวี เทิงอัน <laughs> แบล็คเบอร์รี่แยกแยะบ่ออกเลยค่ะบัดเนี้ย ขึ้นงำกันหมด เนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันนี้ อันนี้สิเป็นอัน อันนี้สิเป็นกีวีน้อยเด้อค่ะนี่ สิเป็นกีวีภูเขาค่ะ ป๊าดทิโถพลัมจูลี่ ขึ้นอยู่ยอดแท้พี่น้องเฮ็ดจั่งใดสิ เฮ็ดใดสิเก็บได้ค่ะ เห็นบ่ กำลังสิสุกกำลังสิสุก ป๊าดทิโถ ต้องหาไม้มาสอยแล้วนี่ เห็นบ่ค่ะ ดกขนาด ง่าข้างบนน่ะ แต่ว่าซุมข้างล่างจูลี่บ่แน่ใจ <laughs> ซูมกล้องให้เบิ่ง เวียนหัวบ่พี่น้อง ซุมนี่ ราสเบอร์รี่ วงนึงนี่จูลี่ก็ไปเก็บอันทรัมโบเบอร์รี่ให้เบิ่งเด้อค่ะ ทรัมโบเบอร์รี่ป่า ซุมนี้ก็สิเป็นราสเบอร์รี่ป่าเด้อค่ะ ราสเบอร์รี่ป่า ป่าที่โทฝุ่นหลายขนาดค่ะพี่น้อง ฝุ่นหลายขนาด แนวมันอยู่ข้างอัน ข้างอัน ข้างทางเนาะพี่น้อง ข้างทางขึ้นบ้านจูลี่มัน ช่วงนี้มันมีแต่ฝุ่นค่ะ มันมีแต่ฝุ่นเพราะว่ามันแห้งคัก ฝนบ่ตกค่ะ เบิ่งดูพี่น้อง พอลุยเข้าไปเบิ่งได้บ่ พอได้กิน ต่ำๆมีพอได้กินบ่ เอาเอื้อ โอ้ ดกอยู่ค่ะ ปาด ดกคักขนาดค่ะ สิเห็นหน่วยบ่ฮื้อพี่น้อง เห็นหน่วยอยู่บ่ เบิ่งซูมให้เบิ่งอีก ปาดโธ่ ดกคักขนาดปีนี้ ทางนี้สิย้อนแสงบ่น้อบัดนี้ มาทางนี้ย้อนแสงจักหน่อยหนึ่ง นี่ อันนี้พลัมจูลี่ปลูกเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นบ่แม่นของป่าเด้อค่ะเด้อ นี่ ซุ้มนี่ เดี๋ยวต้องแนมดีๆ ต้องคอยแนมดีๆ ถ้าบ่ซั้นคนมาลักเก็บค่ะ บ่ทันสุกเด้อค่ะ ลูกมันยังแข็งๆอยู่ เป็นหยังจั่งว่าคนสิมาลักเก็บ คนมาลักเก็บบลูเบอร์รี่อยู่ข้างทางขึ้นบ้านจูลี่นี่พี่น้อง <laughs> เป็นตาซังคัก คนก็ได้มาหาลักของกัน <laughs> เป็นตาซังคักคนก็ได้พี่น้องมาหาลักของกันอยู่ จังว่าล่ะ นี่มันติดอันอันนี้มันที่เป็น มันที่เป็นอันทางเทรลที่เพิ่นเอิ้นเทรลนะคะพี่น้อง นี่ข้างหลังจูลี่นี่ มันนี่มันได้ตัด มันได้ตัดทางขึ้นบ้านจูลี่ค่ะ มันดิมาตัดทางขึ้นบ้านจูลี่แล้วคน คนย่างนำเทรลเขาก็มาหาเก็บกินจั่งซี้พี่น้อง นั่นล่ะ เราต้องคอยแนมดีๆ มาเก็บบลูเบอร์รี่จูลี่เมิดไป อยู่ข้างถนนนี่ค่ะพี่น้อง เบิดไปจนเกลี้ยงแหม งืดหลายค่ะ คนก็ได้ ลงมาพ้อเที่ยหนึ่งถามเจ้าเฮ็ดหยังว่าจั่งซี้ดอก เพิ่นถามว่า เอ้า อันบ่แม่นอันนั้นติบ่แม่นอันสาธารณะติบ่ว่าจั่งซี้ดอก สาธารณะจั่งใดข้อยปลูกไว้ว่าจั่งซี้ โอ๊ยข้อยนึกว่ามันขึ้นเองนึกว่ามันอั่นถนนสาธารณะว่าซั้นว่าน่ะ ห่ามึงเอ้ยคนก็ดายคิดไปเนาะพี่น้อง <laughs> คิดก็งึดกะด้อกะเดี้ย นั่นพี่น้อง ฝนบ่ตกหลายจนว่า น้ำก็แห้งค่ะ เห็นแหนบ่พี่น้องเห็นแหนบ่ค่ะ สิแล้วเห็นแหนบ่ฮึพี่น้องเห็นแหนบ่แหนอยู่ แหนอยู่ในน้ำนี่ ปกติสิบ่เห็นเด้ค่ะ ปกติอะน้ำน้ำสิสูง เดี๋ยวนี้ฝนบ่ตกจนน้ำแห้งหมดแล้วค่ะ สั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปซิมเบอร์รี่เฮา <laughs> เดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เบิ่งหนึ่งให้เบิ่งสร้างซื่อๆเบิ่งเบิ่งหนองน้ำซื่อๆค่ะ ว่ามันแห้ง นี่ ได้แนวกลับบ้าน ซ้ำนี่ล่ะค่ะ เบิ่งเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเด้อสิซิมให้เบิ่งแต่ว่าพัมนี่คือสิบ่ทันได้คือสิบ่ทันได้อันนั้นดอกค่ะ คือสิบ่คือสิส้มอยู่คือสิเพราะว่ามันบ่ทันสุก มันแข็งๆอยู่ค่ะ เดี๋ยวจูลี่สิซิม อัน Thimbleberry กับอันแบล็คเบอร์รี่ให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวจูลี่สิซิมให้เบิ่งอืม อืมแซ่บอยู่ค่ะ แซ่บแบล็คเบอร์รี่สิส้มๆ Thimbleberry สิหวานๆ เข้ากันดีขนาดค่ะ อมส้มอมหวานเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพอดีจุลี่ลงมาเติมบลูเบอร์รี่อยู่ร้านค่ะ ลงมาเติมบลูเบอร์รี่อยู่ร้านแล้วก็ขับรถสิขึ้นบ้าน เลยถ่ายแบล็คเบอร์รี่กับ Thimbleberry ว่ามันแห้งหลายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้บ่มีหยังหลายค่ะ ซั้นก็คลิปนี้ก็สิเอาไว้เท่านี้แล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ทุก Subscribe เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เบิ่งกล้องบ่แม่นหยังดอกค่ะพี่น้อง หว่างหนึ่งหั้นกล้องดับดู๋ดู๋บ่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะเหตุใด <laughs> จุลี่ก็เลยเที่ยวแนมอั่นกล้องอยู่ว่ามันมันเดินบ่ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะซั้นแล้วเนาะค่ะเนาะไปแล้วค่ะบ๊ายบายพ้อกันใหม่ค่ะ